นี้ต้องการถามเรื่องอะไรจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้างอยากอัปเดตข่าวสารอะไรบ้าง แต่จะพูดถึงเรื่องอันนี้อยู่นะ
โอ้ พูดถึงเรื่องอะไร
ที่โพสต์ไปวันนี้ บาง
ว้าย
บางคนสงสัยว่าโพสต์ให้ใคร เอาป่ะน่ะ
ไม่เอาอย่าพูดไม่พูด
แม่แม่แม่เอาถั่วไม่ถั่วนึง
เอฟ ซี บอกว่า
ไม่เผ็ดหรอก
อย่าพูดเลยค่ะไม่เอาไม่พูดไม่พูดดีกว่าข้ามดีกว่าไม่เอา
อันนี้อันนี้พูดได้ อันนี้ฝากถึงแฟนคลับโตเกียว
เออ
ที่แบบเราพูดถึงแฟนคลับโตเกียวอย่างเดียวเลย เราจะไม่ได้พูดถึง
ไม่พูดถึงใครพูดถึง
ใคร
อาฝากถึงแฟนคลับกับประเด็นนี้
ใช่ ฝากถึงแฟนคลับโตเกียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเดียว เพราะว่าคือเห็นแล้วก็ไม่เข้าตาเท่าไหร่สินะพี่น้องมัน
อะไรถูกก็ว่าไปตามถูก
อะไรถูกบอสบิ๊กก็ว่าถูก อะไรแพงก็ว่าแพงเออ
โอ๊ย ที่ชูดีไหม
ดูข้างหลัง คือก็ประเด็นหลายอย่างเนาะปกติผมก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรอย่างนี้หรอกผมผมเป็นคนที่บอกว่าอันบ่ค่อยได้เบิ่งอย่างแบบนี้ แต่ว่าไปเห็นแบบคนเถียงกันป้อยกันด่ากันนะสินะพี่น้องเขาก็ว่ามากเนาะ
มันก็คือ
เออมันก็ไม่มันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นทีเนี้ย เราก็เลยแบบอยากพูดหน่อยว่าเออแบบเห็นแบบมีการแบบประกวดแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเหมือนชิงรางวงรางวัลอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวผมไม่ค่อยอิน
อืม
ส่วนตัวผมไม่ค่อยอินอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันมีมันก็ดีนะ มันเป็นการส่งเสริมความสนุกสนาน แล้วก็ส่งเสริมอาชีพส่งเสริม
ธุรกิจบันเทิงอ่าจริง
ผลงานธุรกิจบันเทิง แต่ผมอ่ะถ้ามันถ้ามันดีก็ดีไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นเป็นแล้วเป็นดามงดราม่านี่ไม่อยากให้ทำเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนน้องยูริก็แบบได้เข้าไปแบบหรือว่าใครแบบในค่ายได้เข้าไปชิง แล้วไปวงไปโหวตสินะไปโหวตมันดีกับแมนถ้ามันไปโหวตแล้วด่ากันนี่ข่อยก็ไม่อยากให้เฮ็ดพี่น้อง
ๆอืม
ถ้าโหวตแล้ว ใจหนึ่งก็อยากว่า ถ้าใจหนึ่งเนาะถ้าเป็นตาสังก็โอนเงินมาซื้อบัตรกลุ่มปิดก็
<laughs> ดีกว่า
ก็ได้ก็ก็อาจจะไม่มีดราม่าอาจจะส่งเสริมคนที่เรารักจริง ๆ ด้วยก็ได้ อาจจะส่งเสริมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อาจจะส่งเสริม
ส่งเสริมน้องโดยตรง
น้องๆโดยตรง โดยที่ไม่ต้องไปแข่งขันครับใครใช่
มาทำเพลงไหม มาทำเพลงทำ
ใช
เอ็ม วีซื้อเพลงเข้าห้องอัดไหม
่ แมนไม่ต้องไปแข่งขันอะไรเลย ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรเลย แต่ทีเนี้ยได้แบบเขารู้ว่าเอาคนนี้มาอ่ะสมมติว่าเขารู้ว่าแซมมี่กับมาเดี่ยวไม่ถูกกันเนี่ย
สมมติ
เอารูปไปเรียงกันนี่
อืม
คนมันก็ต้องด่ากันอยู่แล้ว ไม่ว่าล่ะ จะไปทำทำไมจะไปเฮ็ดเฮ็ดอย่างยังสั้นอะไรมันแยกออกจากกันได้มันยิ่งเป็นแบบมหาชนสิเนาะแหงบุคคลจะเห็นอย่างนี้สิผมก็เลยบอซี่เหลียแต่ว่าผมแค่มุมมุมมองผมว่าผมไปอ่านแล้วมันมีหน้า ผมมันเป็นการแบบโต้เถียงกันอะไรเงี้ยมันบ่มวนไม่โอเค เรามารักกันเถอะ เรามา happy กันเถอะ แต่รู้อยู่หรอกว่าบางทีทำไปแล้วมันก็ได้เรตติ้งได้อะไรอย่างงี้
ได้
มาเดี๋ยวแซมมี่ผิดกัน ถ้าเอารูปมาเปรียบเทียบกันเมื่อไหร่ปุ๊บเกิดเรื่องทันทีแต่ว่าคนทำก็ยังทำอยู่
อืม
แปลว่าอะไร
คนก็ทำบ่อย
แต่จริงๆอ่ะผมผม
แต่อันนี้มันก็มันเป็นอันใหญ่
ข่อยกับมวยนักแสดงเนาะข่อยว่านักแสดงเราข่อยเป็นข่อยเป็นผู้บริหารเอาเอาข่อยไปใช้ในหมวดผู้บริหารซาผู้บริหารหนุ่มน้อยไฟแรงเอาเป็นสิเม
ๆอืมคือกว่าแบบ
ที่ไป คือกว่า ถ้านักร้องก็ไม่กล้าไปพูดหรอกได้รางวัลอะไรก็ไม่กล้าไปนั่งพูดยืนพูดหรอกเพราะว่าร้องเพลงไม่ม่วนทนะทันดี